สวัสดีค่ะวันนี้น้องสนะคะก็จะมาตรวจโควิด ไปรับโควิดก่อนนะคะนี่ค่ะโควิดของเรา นะคะโควิดของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีป้ายสีแดงเขียนว่า ว่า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  นี่ค่ะนี่แล้วก็จะมี รูตรงที่เจาะตรงนี้นะคะนี่นี่ นี่เส้นปะ แบบนี้ นี่ด้านแกะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะใคร จะแกะด้านไหนก็ตามใจเลย ปึ๊บพอปุ๊บออกมาเสร็จ ก็จะ มี ถ้วยนะคะนี่ถ้วยฝามันติดกับถ้วยเลยนะคะ นี่แล้วก็มี มีไม้แหย่จมูก เอามือขึ้นฟ้า เอาไม้แหย่จมูกขึ้นฟ้าแล้วก็หายไปเลยจ้าพี่หญิงชอบแหย่จมูก เพราะหนูอยู่คนเดียวนะคะเราไม่มีใครแล้วหนูติดโควิดเลยมาตรวจนะคะ เพราะก็หนึ่งขีดก็ดีมาก อันนี้คือน้ำยานะคะมีฟองนิดนึง นี่นะคะก็คือ จะเป็น อันนี้นะคะเป็น กินบนฟ้าก่อนค่ะ
ผมไม่กังวลครับเพราะว่าผมบริสุทธิ์ใจนะผมวิพากษ์วิจารณ์ตามความรู้สึกผมจริงๆถ้าเกิดแล้วผม
หายไปแล้ว อุ๊ยน้ำยาหก
ทีนี้ทางกฎหมายเป็นยังไง
เรียกอะ เราจะเห็นมาม่าไหม นี่ นี่ค่ะอันนี้คือ ถ้วยอีกอันนะมันเป็นกระดาษก็มีดรอปเบอร์ ดีค่ะแล้วก็มีที่ตรวจโควิดมันอยู่ข้างใน นี่อีกค่ะทุกคนของแถมสติกเกอร์กับของเล่นมาด้วยค่ะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ นี่ค่ะของเล่นของเรานี่ของเล่นแล้วก็อันนี้คือถ้วยของเล่นอันนี้คืออืม อืมอะไรนะถ้วยของเราคือของเล่นแล้วอันนี้ก็คือ
คือผมไม่ใช่แบบ
ดรอปเลอร์นะคะนี่ก็คือน้ำยาเขาจะมีฟองแบบ แบบนี้นึงเขาจะสมมุตินะคะ สมมุติว่าเป็นอันจริงนะคะนี่อันนี้คือกล่องของเรานะคะ
อืม
มามามาแล้วที่ตวงล่ะที่ตวงน้ำลาย
หนูบ้วนเข้าไปใส่ในนั้นเลย
ทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะ ไหนล่ะที่ตวงน้ำลาย
ไม่มีฉันบ้วนไปใส่ในนั้นเลย
นี่นะคะอันนี้คือต้องเอาไว้แกะขึ้นฟ้านะคะโยนแล้วมันก็จะแกะเองนะคะ นี่ค่ะไปแล้วเราก็ต้องรอเวลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดมันจะเขียนชื่อให้มาด้วยนะคะ
Wow.
มาสิบแล้วสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แล้วสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ เก้า นี่เราก็จะรับข้างบนนะคะนี่เราก็จะมีชื่อไว้ด้วยนะคะชื่อน้อง OZONE ชื่อน้อง AURA โซล่ารวมกันยี่ นะคะ มันบวน ห้ามปาดตรงนี้นะคะเพราะว่ามันจะนี้นะคะหนึ่งสองสาม นี่ค่ะมันก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วนิดนึงนะคะนี่ใช้เวลาสิบนาทีค่ะ นี่น้ำลายเยิ้มเลย นี่ค่ะ อึ๊บ จึ๊บ นี่ประมาณนี้พอยัง
อืม ได้ อืม
นี่ เราก็จะเอาทิชชู่เปียก นี่ล่ะเราก็จะชูมือขึ้นไปแล้วก็มีทิชชู่เปียกมาเช็ดน้ำลายของเราที่เยิ้มออกมา
อืม
อ่า นี่เช็ดแบบนี้เลย จึ๊บอ่ะ นี่ ค่ะแล้วก็ น้ำยานะคะก็ต้อง โยนขึ้นฟ้ามันก็จะแกะเองแล้วนะคะนี่อันนี้เราก็จะดื่ม เราต้องรอน้ำยานะคะนี่น้ำยามาแล้ว
อืม
น้ำนี่ จึ๊บ จึ๊บใส่ฟองลงไปด้วยค่ะ ก็ เขย่า แล้วก็แบบนี้นะคะถือแล้วก็เอานิ้วโป้งนะคะมาแตะ นิ้วชี้มาแตะ แล้วก็เขย่าทำให้มันดีๆเขย่า ช่องถึงสี่ใช่กี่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 สี่ เสร็จ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ใช่กี่สี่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 นี่ค่ะเราก็จะได้มาเป็นขุ่นๆอย่างนี้นะคะ ก็จะหย่อนลงไปในนี้ค่ะ อันนี้มันดูได้ไง ตรงนี้ มาม่าป๊าป๊าไม่ให้หนูปิดน่ะ
ก็ได้อยู่ลองเปิดดูสิต้องใส่น้ำยาเพิ่มนะ
น้ำยาจะหมด
อืมเอาใส่เพิ่มนิดนึง
ใช่ก็ใช่ก็ใช่ใช่ก็ใช่ก็ใช่ เฮ้ย
กี่ขีด เฮ้ย
เฮ้ย
กี่ขีด
แค่ แดนไม่มีขีด
อืม
หนึ่ง ทู ชูขีด ทูขีด พรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาล อือหือ อือหือ
บ๊ายบา
อือหือบาย
ย
ปุ่นทับทุนทุนทุนทับทุน